แบบเรียนภาษาจีนระดับประถมศึกษาเล่มที่ หนึ่ง 打招呼 ทักทาย 你 คุณ เธอ 好 ดี 老师 ครู 同学 เพื่อนนักเรียน 我 ฉัน ผม หนู 是 เป็น คือ ใช่ 学生 นักเรียน 我们 พวกเรา 上课 เข้าเรียน 吧 เถอะ 大家 ทุกคน 明天 พรุ่งนี้ 下课 เลิกเรียน 再见 เจอกันใหม่ ลาก่อน ส่ง ส่ง มอบ ให้ 去 ไป 上学 ไปเรียน 玩 เที่ยว เล่น 教 สอน 写 เขียน 作业 การบ้าน 做 ทำ 给 ให้ 吃 กิน 谢谢 ขอบคุณ 爱 รัก ความรัก 爸爸 พ่อ 妈妈 แม่ 帮 ช่วย เป่า อิ่ม ปู้ ไม่ ใช่ กับข้าว ผัก เชาฉ่าง สนาม ฉางฉาง บ่อยๆ เฉิงจัง เติบโต 迟到 สาย ช้ากว่าเวลาที่กำหนด ต้า ใหญ่ ใต้ พา เตอ ของ ตี้ตี้ น้องชาย ตงซี สิ่งของ โต ล้วน ทั้งหมด ตู อ่าน ตุ้ย ถูก ต่อ กับ 多 มาก 饭 ข้าว 方便 สะดวก 干净 สะอาด 高兴 ดีใจ 哥哥 พี่ชาย 个 อัน 关心 เอาใจใส่ 果汁 น้ำผลไม้ ไห ยัง เหอ กับ และ 很 มาก เยอะ 后 หลัง หลังจาก 后来 ต่อมาภายหลัง 话 คำพูด 回家 กลับบ้าน 会 สามารถ เป็น 家 บ้าน 家务 งานบ้าน 见 เจอ พบ 健康 แข็งแรง 讲 พูด 你好 สวัสดี 我是老师 ฉันเป็นครู 老师好 สวัสดีคุณครู 我是学生 ฉันเป็นนักเรียน 大家好 ทุกคนสวัสดี 我们上课吧 พวกเราเข้าเรียนกันเถอะ 同学们好 เพื่อนนักเรียนสวัสดี 我们下课吧 พวกเราเลิกเรียนกันเถอะ 再见 เจอกันใหม่ 明天见 พรุ่งนี้เจอกัน 爸爸妈妈的爱 ความรักของพ่อแม่ 爸爸妈妈爱我们 พ่อแม่รักพวกเรา 爸爸送我们去上学 พ่อส่งพวกเราไปเรียน 还带我们去玩 ยังพาพวกเราไปเที่ยว 妈妈教我们写作业 แม่สอนพวกเราเขียนการบ้าน 还做菜给我们吃 ยังทำกับข้าวให้พวกเรากิน 我们爱爸爸妈妈。谢谢爸爸妈妈。พวกเรารักพ่อแม่ ขอบคุณพ่อแม่ 我的爸爸是医生。พ่อของฉันเป็นหมอ 爸爸每天去医院上班。ทุกวันพ่อไปโรงพยาบาลทำงาน 我的妈妈是老师。แม่ของฉันเป็นครู 妈妈每天去学校上课。ทุกวันแม่ไปโรงเรียนเข้าเรียน 我们是学生。พวกเราเป็นนักเรียน 我们每天去学校上课。ทุกวันพวกเราไปโรงเรียนเข้าเรียน。